สวัสดีครับ วันนี้เฮียป๋องโต๊ะจีน ก็ไป ออกร้านนะครับ ไปเลี้ยงหรือโรงทานที่เราเรียกกันเนี่ย มัน ก็ชื่นใจเราก็ทำมาทุกปี 16 ปีแล้วครับ ที่เราทำกับ คนที่มาทำบุญของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ ก็เหมือนเป็นโลโก้แหละครับ มาที่นี่ก็จะมีอะไรของ เฮียป๋องโต๊ะจีนเลี้ยงเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่เล็กน้อยนะ หมูบด ไก่บดหมูบดอะไรก็20-30 โล เรามีทำสองมื้อก็คือมื้อเช้านี่เป็นกระเพาะปลา มื้อเย็น นี่ก็เป็นอาหารพวกปีนี้ผมก็เลี้ยง คั่วกลิ้งกับผัดกะเพราข้างในครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณช่องนเล็กกิตนัย ที่มาช่วยถ่ายทำให้ช่อง เฮียป๋องโต๊ะจีนนะครับ วันนี้ก็มาออกโรงทานเพื่อการกุศล การให้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ภูมิใจที่ได้ให้ ให้ในสิ่งที่เขารับแล้วใช้กินได้ ผมภูมิใจมากครับ และก็จะเป็นเกิดมาเป็นผู้ให้ นะครับ ให้เขาได้กินเห็นเขาได้กินอิ่ม มีความสุขผมก็ สบายใจครับ นะครับผมมากับลูกน้องกัน4 คน ผมก็เป็นคนปรุง ให้ลูกน้องช่วยบ้าง สนุกความสุขครับ ความสุขที่ได้ให้ ก็ใช้ไก่อยู่ประมาณ 20 กว่าโล จานก็หมดไป ช่วงพักแรกใน200 จาน 200 ใบ นะครับ ขอบคุณช่องนาเล็กที่สาถ่ายทำให้พอดีเฮียป๋องไม่มีเวลาว่างที่จะถ่ายทำ เฮียบางทีไปหน้างานเฮียป๋องต้องเป็นคนปรุง พรุ่งนี้ออก3 งานก็ปรุงมีโรงทาน2 งานแล้วก็มีโต๊ะจีนที่วัด สัตหีบของเราครับ ช่วยงานหลวงพ่อได้เลื่อนสมณศักดิ์ นะครับ ทำภูมิใจครับไม่ จำเป็นต้องมีใคร ช่วยไม่ต้องเป็นใครให้ลูกน้องที่เราให้มาเราก็ช่วยเขา เพราะเราจะมีช่วยเขาได้มีงานทำช่วยเขาได้เงินถึงจะได้น้อยหน่อยกว่าที่เราจะออกงาน แต่ก็อย่างน้อยเขาก็ได้มี ทำเนี่ยลูกน้องถึง เขาก็ช่วยทั้งเงินช่วยทั้ง หาของที่เขามีอยู่ในบ้านครับใบกะเพรา ผลไม้ต่างๆ ให้เห็นเขากินกันยังมีความสุขแล้วก็สบายใจ การให้และสบายใจคือให้ที่ดีที่สุดครับ เนี่ยขอบคุณนะเล็ก ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆภาคส่วน ที่จัดงานนี้เราจัดมา 16 ปี ผมก็เลี้ยงมาทั้ง 16 ปีเลย ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณที่ทุกท่านได้เข้ามาเป็นกำลังใจ ทุกท่านได้เข้ามาช่วยโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ช่วยคนป่วย เราก็ได้บุญทางอ้อมอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักการให้ การให้แล้วสบายใจ ให้แล้วมีความสุขไม่ต้องเยอะครับ เห็นเด็กหิวขนมซื้อขนมให้สักถุง 5 บาท 10 บาท เขาก็ดีใจขอบคุณเราเราก็สบายใจ นี่คือการให้ที่บริสุทธิ์จริงๆครับ นี่เราให้เขาพอมีจะให้เราก็อิ่ม ป๋องโต๊ะจีนสัตหีบ ฟรีครับ ฟรีครับ เราไม่ได้แจ้งใคร ไม่ได้ให้ใคร ไม่ได้เดือดร้อนใคร เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราให้ด้วยความสุข ลูกน้องที่มาช่วยเราก็ให้เงินเขากลับไป เขาจะร่วมทำบุญกับเราก็แล้วแต่ สบายใจครับ สบายใจ การให้ไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือของแท้ครับ และเฮียป๋องก็ยังช่วยเงินไปอีก เป็นหมื่นครับ เป็นหมื่น ในการทำบุญในครั้งนี้ ทั้งช่วยอาหาร ทั้งช่วยอะไร แล้วก็ช่วยทำระบบแสงสีเสียงทุกอย่างครับ เราได้ช่วยกัน สนุกมากครับผม สนุกจริงๆ แล้วก็มีความสุข แล้วก็นี่คือขึ้นสวรรค์ ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณท่าน FC ทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณแขกที่มาร่วมออกกำลังกายของโรงพยาบาล ขอบคุณครับ ที่ให้ป๋องโต๊ะจีนเป็นส่วนหนึ่งของงานของคุณครับ